แดนกลางสายบู๊ดีลทางเลือกที่เชลซีหมายปองฟรองค์เกสเย่สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official ครับแหมตอนนี้ครับก็เป็นช่วงท้ายตลาดแล้วนะครับเชลซีเนี่ยเสริมปีกมาครับเสริมขนาดนี้จะบินกันหรืออย่างไรนะครับผมแต่ตำแหน่งที่ขาดอยู่แบ็คขวาและก็กองกลางตัวรับกองกลางตัวตัดเกมนะฮะแล้ววันนี้ครับก็มีข่าวคราวของแดนกลางมาฝากกันนะครับก่อนหน้านี้ครับแฟนเชลซีเคยคาดหวังกับเอนโซ เฟร์นันเดสกันไว้แล้วนะครับแต่เอนโซเนี่ยสุดท้ายดีลล่มลงไปนะแต่ล่าสุดก็มีข่าวคราวจากฝั่งโปรตุเกสกันว่าเชลซีก็ยังอยากได้ตัวอยู่ครับมีข่าวคราวกับมอยเซสไกเซโดอะไรแบบนี้ครับมีข่าวกับโรเมโอลาเวียมีข่าวคราวกับหลายคนแต่ว่าล่าสุดมานะครับมีการรายงานจากแมตต์ลอครับที่หนึ่งตัวพ่อของเชลซีครับก็รายงานว่าณตอนนี้ครับโอเคแหละเชลซียังอยากได้เอนโซ เฟร์นันเดสยังอยากได้มอยเซสไกเซโดอยู่แต่ว่าถ้าพวกเขาพลาดเนี่ยเชลซีก็จะมองหาดีลที่ยืมตัวและคนนั้นก็คือฟรองค์เกซิเย่นักเตะชาวไอวอรี่โคสต์ของบาร์เซโลนาถึงแม้จะมีข่าวคราวว่านักเตะก็ไม่ได้อยากย้ายแต่โอกาสการลงสนามมันน้อยมากจริงๆครับผลงานดีมากตอนอยู่กับ AC มิลานแต่พอย้ายมาที่บาร์เซโลนากลับไม่ค่อยได้รับโอกาสนะครับฟรองค์ยานิกเกซิเย่คนนี้ครับเกิด 19 ธันวาคมในปี 1996 เพิ่งจะ 26 ปีไปนะครับผมก็เป็นนักเตะชาวไอวอรี่โคสต์ครับเล่นแดนกลางเป็น box to box เอาง่ายๆครับสไตล์มิเชลเอเซียงที่มีความดุดันนั่นเองนะครับผม เกซิเย่นะครับผมเล่นฟุตบอลกับสเตลล่าคลับครับในบ้านเกิดที่ไอวอรี่โคสต์นั่นเองนะครับจากนั้นมาครับก็โชว์ผลงานได้ดีนะครับแล้วก็มาอยู่กับอตาลันตาในเกาโชเซเรอานะครับโดยในวัยเด็กของเกซิเย่ครับก็เขามีความฝังใจไงนะฮะคือคุณพ่อเขาเป็นทหารครับถ้าสังเกตดีๆเนี่ยเกซิเย่ถ้ายิงเข้าจะทำท่าแบบ ตะเบะนะฮะเหมือนกับทหารที่แบบว่าทำวันทยาหัตถ์อะไรแบบนั้นนะครับเนื่องจากว่าย้อนกลับไปครับในวัยประมาณสัก 11-12 ขวบครับเกซิเย่ตอนนั้นเนี่ยเขาก็สูญเสียคุณพ่อนะฮะคุณพ่อของเขาเนี่ยก็ไปรบนะครับแล้วก็ เสียชีวิตไปนะครับก็เป็นเขาบอกว่าเป็นโรคแบบเหมือนกับไข้ป่าอะไรประมาณนั้นนะครับเกซิเย่ก็เลยฝังใจและก็รู้สึกว่าถ้าเป็นนักฟุตบอลในอนาคตเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้เล่นแบบลีกดังๆหรือว่าได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพที่ไหนก็ได้ครับถ้ายิงเข้าจะทำท่าดีใจแบบนี้เพื่อเป็นการรำลึกถึงคุณพ่อเขานะครับและเขาคนนี้มีไอดอลคือยายาตูเร่ครับตำนานของบาร์ซ่าและก็อดีตนักเตะของแมนซิตี้ที่ผลงานโดดเด่นเป็นอย่างมากนะครับเขามียายาตูเร่เป็นไอดอลแล้วก็พยายามฝึกแล้วก็พยายามฝึกปรือฝีเท้าอยากจะเก่งเหมือนกับยายาตูเร่นะครับผมทางด้านของเกซิเย่คนนี้นะครับต้องบอกว่าอายุกำลังดีครับ26 ปีสูง 183 เซนติเมตรครับเป็นนักเตะได้สัญชาติอิตาลีด้วยนะครับแล้วก็ได้โกติวัวก็คือบ้านเกิดที่โกติวัวหรือไอวอรี่โคสต์นั่นแหละแต่ว่ามาอยู่อิตาลีตั้งแต่เด็กๆนะครับผมก็อย่างที่บอกไปครับสเตลล่าคลับนะครับจากนั้นมาเนี่ยก็ถูกอาตาลันตายืมตัวมาในช่วงของมกราคมในปี 2015 ครับแล้วก็กลับที่สเตลล่าคลับนะครับสุดท้ายเนี่ยอาตาลันตา ซื้อตัวมาครับในช่วงของตลาดซัมเมอร์ 2015 ด้วยค่าตัว 1.5 ล้านยูโรครับและอาตาลันตาเนี่ยปล่อยให้กับเซเซน่ายืมตัวไปใช้งานในช่วงของซัมเมอร์ 2015 และก็กลับให้อาตาลันตาทีมสำรองในช่วงของซัมเมอร์ 2016 ครับจากนั้นมาครับก็ เล่นไป1ฤดูกาลนะครับแล้วก็ถูกปล่อยไปให้กับ AC มิลานแบบยืมตัวและอาตาลันตาเนี่ยก็ดึงกลับไปสุดท้ายครับ AC มิลานยอมจ่ายเงิน 32 ล้านยูโรดึงตัวเกซิเย่คนนี้ไปร่วมทัพในช่วงของซัมเมอร์ 2019 นะครับผมและก็ถือว่าเป็นแดนกลางที่ช่วย AC มิลานได้เป็นอย่างดีสำหรับฟรองค์เกซิเย่คนนี้นะครับทางด้านของเกซิเย่ครับถ้าถามว่าความสำเร็จเนี่ยคือการเล่นให้กับ AC มิลานนั่นแหละครับผมแชมป์เกาโชเซเรียอาในปีที่ผ่านมาครับก็สามารถช่วยทีมได้ครับเป็นคนที่ยิงประตูเก่งและก็ยิงจุดโทษได้ดีอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็เพิ่งจะได้แชมป์ซูเปอร์โคปาเดเอสปัญญากับบาร์เซโลนาไปครับแล้วก็ปี 2020-2021 เนี่ยติดทีมเยี่ยมของเก่าโชเซนาอิตาลีด้วยนั่นเองนะครับผมฤดูกาลนี้ครับเกซิเย่อันนี้น่าสนใจครับลงให้กับบาร์ซ่าไปแล้วเนี่ย19 นัดเหมือนเยอะนะครับทำไป2ประตู3แอสซิสต์ซึ่งถือว่าไม่เลวครับโดนไป3ใบเหลืองเล่นไปทั้งหมดเนี่ย782นาทีให้กับบาร์เซโลนาณเวลานี้ครับแล้วก็ลงเล่นในเกมทั้งแบบแชมเปี้ยนส์ลีกโกปาเดเลซูเปอร์โคปาอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าผลงานใช้ได้ครับในแชมเปี้ยนส์ลีกครับมีลงตัวจริงไปเนี่ย3นัดครับในการเจอกับวิตอเรียเพลเซนในการเจอกับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็การเจอกับวิตอเรียเพลเซนอีก1เกมครับคือ มีการเล่นจบเกมเพียงแค่1นัดเท่านั้นคือการที่แพ้ต่อบาเยิร์นมิวนิก3-0นะครับส่วนในลีกครับมีที่น่าสนใจครับเขาคนนี้เนี่ยได้รับโอกาสการลงสนามแบบเต็ม90นาทีเนี่ยไม่เคยมีเลยนะครับแล้วก็เคยลงเป็นตัวจริงเนี่ยเพียงแค่เกมเจอกับเรอัลมายอร์กาการเจอกับแอตเลติกบิลบาเท่านั้นนอกนั้นเนี่ยเป็นสำรองหมดเลยครับแล้วก็เคยมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อเล็กน้อยแล้วก็ต้องพักไปราวสัก2สัปดาห์นะครับซึ่งถือว่าเกซิเย่คนนี้ได้รับโอกาสน้อยมากในการอยู่กับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับแล้วก็ถ้าถามว่าเล่นเต็มๆที่ไหนเนี่ยก็คือโกปาเดเลครับในการชนะอินเตอร์ซิตี้เล่นไป120นาทีเต็มเกมที่ชนะกุเอต้าไป 5-0 ก็เล่นเต็ม90นาทีครับส่วนเกมซูเปอร์โคปาเนี่ยหรือว่าซูเปอร์คัพของสเปนเนี่ยเล่นไปแค่24นาทีในการเจอกับเบติสและก็เล่นในเพียงแค่3นาทีในการเจอกับเรอัลมาดริดครับฤดูกาลนี้ครับเล่นให้กับบาร์เซโลนาเนี่ย3ตำแหน่งนะครับเล่นเป็น box to box 12 นัดทำไป2ประตู2แอสซิสต์ครับแล้วก็เล่นเป็นกองกลางตัวรับ3นัดแล้วก็เล่นเป็นมิดฟิลด์ฝั่งขวา1นัดนั่นเองนะครับผมเคยเล่นกับมิลานมาแล้วครับทั้งหมดเนี่ย223นัดครับไป37ประตูกับอีก16แอสซิสต์โดนไปทั้งหมด38ใบเหลือง1เหลืองแดงแล้วก็1ใบแดงครับส่วนตอนอยู่กับอตาลันตาครับเล่นไป31นัดครับทำไป7ประตู4แอสซิสต์แล้วก็โดนไป6ใบเหลือง1เหลืองแดงแล้วก็1ใบแดงซึ่งถือว่าน่าสนใจสำหรับฟรองค์เกซิเย่ครับถือว่าเป็นดีลทางเลือกที่เชลซีเนี่ยแอบเล็งเอาไว้แล้วก็หมายปองเอาไว้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยทอตโบลี่เคยแบบว่าไปสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีกับทางฝั่งของโจลาปาต้าประธานสโมสรของบาร์ซ่ามาแล้วก็ไม่แน่ว่าอาจจะยืมตัวมาได้เหมือนกันนะครับเพราะโอกาสลงของเกซิเย่กับบาร์ซ่าก็ถือว่าน้อยเชลซีกำลังขาดแดนกลางแบบนี้ก็น่าจะดึงตัวมาครับคิดเห็นอย่างไรกับเกซิเย่คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ RacerBenzch Official กันด้วยกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ